เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ เทคนิคการทำสมาธิอย่างไรให้ได้ไอเดียทำสมาธิอย่างไงให้ได้ชิ้นงานทำสมาธิอย่างไงให้เงินไหลเข้ากระเป๋าแค่สภาวะจิตของคุณเบาคุณทำให้สภาวะจิตของคุณเบานี่ก็คือขุมทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดแล้วครับเพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดในการรับฟังต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่หมอไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์หรือนักจิตวิทยาผมเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบศึกษาในเรื่องของสมาธิในเรื่องของสติในเรื่องของจิตวิญญาณหรือชอบศึกษาในเรื่องของจิตวิทยาพัฒนาตนเองผมไม่ได้มาสร้างความเชื่ออะไรให้กับคุณอย่าเชื่อในเนื้อหานี้เด็ดขาดจนกว่าคุณจะได้นำมันไปทดลอง ด้วยตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีไอเดียอยู่แล้วคุณเป็นคนที่มีความรังสรรค์อยู่ในตัวเองอยู่แล้วครับแต่คุณแค่ไม่กล้าเอามันออกมาโลดแล่นก็เท่านั้นเองไอเดียตรงนี้มันจะผุดขึ้นมากับสิ่งที่คุณถนัดอยู่แล้วอาทิเช่นคุณเป็นคนที่มีความถนัดมีความเชี่ยวชาญในการ ทำต้นไม้ขายต้นไม้ไอเดียมันก็จะผุดมาเกี่ยวกับการที่คุณทางด้านที่คุณถนัดนะครับถ้าสรุปกันให้เหลือบรรทัดเดียวคือมันจะใช้ได้ดีกับสิ่งที่คุณถนัดกับสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญกับสิ่งที่คุณหลงไหลสิ่งนี้จะเข้ากันได้ดีที่สุดถ้าคุณนำไปใช้กับสิ่งที่คุณถนัดไอเดียที่ดีมันมาจากการที่คุณฝึกสมาธิโอเคไหมฟังคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วคุณจะได้ขุมทรัพย์กลับไปคุณอาจจะยังไม่ได้ใช้วันนี้แต่คุณได้ใช้แน่ๆครับมันเป็นขุมทรัพย์ที่คุณมี นะครับฟังคลิปนี้ให้จบสิ่งหนึ่งที่ผมอยากแชร์ให้กับคุณนะครับในตลอดระยะเวลาที่ผมนั้นอยู่ในแวดวงหรือสายการทำงานตรงนี้มานะครับ 4-5 ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคนตัดต่อเป็น กราฟิกเป็น ครีเอทีฟคนคิดคอนเทนต์นะครับสิ่งหนึ่งเลยของการทำงานในการคิดคอนเทนต์หรือการคิดงานไม่ว่าจะมันเอาไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่องนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่คุณควรที่จะต้องมีคืออย่าเอาเรื่องเงิน ไปใส่ในการคิดงานของคุณอย่าเอาความรู้สึกขาดแคลนไปใส่ใน การรังสรรค์ชิ้นงานของคุณ อย่าเอาเรื่องเงินไปใส่อย่าเอาความขาดแคลนไปใส่มันคืออะไรโอเคคุณทำงานอะเพื่อให้มันได้ปัจจัยได้เงินนั่นแหละผมเข้าใจแต่เวลาคิดงานอะแยกออกจากกันนะครับเวลาคิดงานอะอย่าเอาเรื่องของเงินไปใส่มันจะทำให้การรังสรรค์ชิ้นงานของคุณออกมาไม่มีประสิทธิภาพคีย์เลยนะครับจำไว้เลยนะครับคุณภาพเป็นหลักนึกถึงคนดูนึกถึงผู้ชมเยอะๆถ้าคุณเป็นนักขายก็นึกถึงลูกค้าของคุณเยอะๆการที่คุณนึกถึงผู้คนเยอะๆมันจะทำให้คุณใส่ใจในชิ้นงานของคุณโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องมานั่งตั้งคำถามว่าฉันใส่ใจมากพอหรือยังฉันใส่ใจมากพอหรือยังเอาไปปรับใช้ให้มันเหมาะกับตัวคุณนะครับคุณใส่ใจสักอย่างยังไงชิ้นงานของคุณมันก็จะออกมาดีโดยอัตโนมัตินึกถึงผู้คนที่มีลมหายใจจริงๆ คุณถอดตัวเองออกมายืนดูนั่นแหละครับชิ้นงานของคุณจะมีประสิทธิภาพจงทำมันด้วยจิตวิญญาณเมื่อไหร่ที่คุณทำมันด้วยจิตวิญญาณมันจะออกมาเองโดยอัตโนมัติแต่อย่าลืมเรื่องของการฝึกสมาธิที่ผมให้กับคุณไปนะครับ มันสำคัญ ถ้าคุณไม่ฝึกสมาธิ ถ้าคุณไม่ฝึกที่จะตระหนักรับรู้อยู่กับตัวเอง คุณอาจจะหลงไปอยู่ในห้วงของสภาวะอารมณ์อะไรบางอย่างในระหว่างทาง ซึ่งคุณอาจจะไม่รู้ตัว คุณอาจจะหลงเข้าไปอยู่ในความกังวล คุณอาจจะหลงเข้าไปอยู่ในความโลภ คุณอาจจะหลงเข้าไปอยู่ในความ การตระหนักรับรู้มันช่วยให้คุณไม่ต้องหลงเข้าไปอยู่ในสภาวะพวกนั้น แม้กระทั่งการดีใจมากๆ การ ลิงโลดอะไรบางอย่าง ก็ไม่ควรที่จะหลงเข้าไปอยู่ในนั้นนาน การตระหนักรับรู้และยืนดูสภาวะกลไกที่มันกำลังทำงานอยู่สำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งปันเรื่องของการทำสมาธิไปในระหว่างคลิปนะครับ ผมจะโฟกัสไปที่การฝึกทำสมาธิเป็นหลักนะครับ การฝึกทำสมาธิที่ดีอ่ะ มันจะนำพาการดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องดีๆเข้ามาหาคุณโดยอัตโนมัติ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ChatGPT ด้วยนะครับ ที่ได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้ แล้วผมก็นำมาเล่านำมาขยายความต่อให้กับคุณฟัง หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ เหมือนตอนที่ผมบอกกับคุณไปต้นคลิปนะครับ ฝึกสมาธิยังไง ให้ได้ไอเดีย ข้อที่1 สังเกตอารมณ์และความรู้สึกให้ตระหนักถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้นในตัวเราและสังเกตความรู้สึกที่มาพร้อมกับอารมณ์นั้น มีหลายคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นว่าเฮ้ยฉันฝึกสมาธิไปแล้ว แล้วมันไปอยู่ในจุดที่แบบหมดความตื่นเต้น มันไปอยู่ในจุดของความที่รู้แล้ว มันไม่มีอะไร วิเศษและพิสดารอยู่ในนั้นอีกแล้ว พอฉันมาถึงจุดนี้ฉันรู้สึกว่ามันใช่หรือเปล่า หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสภาวะตรงนี้ แล้วฉันจะจัดการกับสภาวะตรงนี้ออกไปได้อย่างไร คนที่ฝึกทำสมาธิจะเจอสภาวะเหล่านี้ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังเจอสภาวะเหล่านี้อยู่แสดงว่าคุณเดินทางมาถูกแล้วครับ คุณจำที่ผมบอกกับคุณได้ไหมครับว่าคุณไม่ใช่ทั้งสภาวะลิงโลด คุณไม่ใช่ทั้งสภาวะที่มันดิ่ง คุณไม่ใช่สภาวะของความเหี่ยวเฉา นั่นไม่ใช่คุณ คุณคือการรับรู้ มันก็เป็นสภาวะอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของมันเฉยๆ แค่คุณยอมรับ สภาวะเหล่านั้นจะจางหายไป awareness การรับรู้ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีคือการ สร้างความไม่รู้ให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา การคงสภาวะของความไม่รู้เอาไว้มันคือการตระหนักอยู่กับตัวเอง เขาเรียกว่าอะไรอะตรวจสอบสิ่งที่ตัวเองมี แล้วตระหนักตัวเองอยู่เสมอว่าตัวเองไม่ใช่คนที่เก่ง เมื่อไหร่ที่คุณบอกว่าคุณเป็นคนที่เก่งแล้วข้างในของคุณ มันมีอัตตา มันลิงโลด มันดีใจข้านี่แหละ เก่งข้านี่แหละ คือสุดยอดข้านี่แหละ คือ ไม่ฟังใครอะ เมื่อไหร่ที่คุณเกิดสภาวะเหล่านี้ ให้คุณเตรียมใจไว้ได้เลยครับ มันกำลังย้อนกลับมาทำร้ายคุณ แล้วฉันจะทำยังไงไม่ให้มันเกิดสภาวะเหล่านี้ขึ้นได้ล่ะ ก็การตระหนักรับรู้ไงครับ ง่ายไหมครับ คุณคือการรับรู้ครับ เมื่อมีสภาวะเกิดขึ้นก็จะต้องรับรู้และวางทุกความคิดเลยใช่ไหม วางทุกความคิดที่เกิดขึ้นเลยใช่ไหม วางทุกสภาวะที่เกิดขึ้นเลยใช่ไหม เอางี้นะครับ การฝึกสมาธิของผมเนี่ย มันคือการเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าพูดกันในศัพท์ง่ายๆ มันคือการ กำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งในระหว่างทาง และคงไว้ซึ่งเป้าหมาย คงไว้ซึ่งโฟกัสที่ คุณมองเห็น เพราะในระหว่างทางของคุณเนี่ย มันจะมีสภาวะของหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมากมายเลย สิ่งล่อตาล่อใจเกิดขึ้นมากมายในระหว่างทางของคุณ เดี๋ยวก็มีความคิด แปลกๆขึ้นมา แต่การฝึกสมาธิมันคือการจับไอ้พวกนี้ให้ทัน ใหม่ๆคุณอาจจะ สับสน อาจจะแยกไม่ได้หรือยังไม่คุ้นชินกับมัน ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับ กับการที่คุณจะ ไม่ชินกับอะไรใหม่ๆสักอย่างหนึ่ง นะ ก็วนกลับมาคีย์เดิมครับ การรับรู้ของคุณ มันจะเป็น infinity แบบเนี้ย การรับรู้ของคุณมันจะไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อคุณมีมันแล้ว มันจะมีอยู่คู่กับคุณแบบนั้นไปตลอดทุกครั้งที่คุณตระหนัก infinity คุณไม่ต้องสงสัยว่าเมื่อฉันเกิดความกังวลในเรื่องนี้ขึ้น แล้วฉันจะแก้ไขกับมันยังไง ฉันจะห้ามความกังวลตรงนี้อย่างไรดี ฉันจะห้ามความรู้สึกเบื่อ ตรงนี้อย่างไรดี คุณห้ามไม่ได้ครับ เหมือนที่ผมเคยพูดไว้ตลอดว่า เมื่อฝนจะตกอ่ะ เมื่อฝนมันจะตกอ่ะ คุณจะเดินออกไปบอกว่า เฮ้ย อย่าตกนะ อย่าเพิ่งตก จะตากผ้า ฝนจะตกอ่ะ เช่นเดียวกันครับ สภาวะของคุณเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็แค่ยืนดูครับ แค่ยืนดูทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นข้างในของคุณแค่ยืนดูครับ แม้ความเบื่อหน่ายของคุณก็ยืนดูครับ แม้ความนิ่งเฉยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็แค่ยืนดูครับ ท้ายคลิป ผมจะพูดเสมอว่าจงเฝ้าดูจิตของตัวเองบ่อยๆ แล้วคุณจะพบกับความสงบ ความสงบนั่นแหละ คือขุมทรัพย์ที่ล้ำค่า งงไหมครับ นึกภาพออกไหมครับ ที่คุณกังวลกระวาย ที่คุณกังวล ที่คุณ วิ่งไปวิ่งมาอนาคตอดีต มันเกิดจากความที่คุณนั้นไม่มีความสงบอยู่ข้างใน สิ่งที่คุณต้องการคือความสงบครับ แล้วเมื่อคุณมีความสงบเกิดขึ้นจากข้างใน สิ่งต่างๆ เรื่องดีๆ ก็จะผุดขึ้นครับ เรื่องดีๆ เรื่องที่เป็นด้านบวกจะผุดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณสงบ เรื่องดีๆ เรื่องพลังงานบวกจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณไม่เข้าไปคุกคีอยู่กับสภาวะที่มันเป็นด้านลบ หรือความกังวลในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ไม่มีใครที่ไม่กังวล อนาคตครับ ไม่มีใครที่ไม่กังวลครับ ไม่มี เพราะมันคือเรื่องของธรรมชาติครับ คุณลองยอมรับมันสิครับ สภาวะอะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นข้างในของคุณตอนนี้ แค่คุณยอมรับมัน ปล่อยมัน อย่าไปถือมันไว้ อย่าไปขวางทางมัน ปล่อยมันขยับออกมา แล้วยืนดูมันไหลผ่านไป พอสภาวะนี้ไหลผ่านไป สภาวะต่อไปก็จะเข้ามา คุณก็แค่ยืนดูครับ คุณแค่เอายืนดูสภาวะให้ได้ก่อน เอายืนดูสภาวะให้ได้ ฝึกไป อย่าไปสงสัยนะครับ ไม่ใช่อย่ามาสงสัยในเนื้อหาที่ผมอธิบายให้คุณฟังนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ อย่าสงสัยข้างในของคุณนะ ในจิตวิญญาณของคุณนะ ยืนดูครับ ยืนดูคุยกันสั้นๆง่ายๆ awareness การรับรู้ของคุณ โอเคไหมครับ ข้อที่ 2 การสำรวจความคิดและจินตนาการ พยายามสังเกตและรับรู้ถึงความคิดและจินตนาการที่เกิดขึ้นในใจของเรา คุณมีจินตนาการนะครับ จงโลดแล่นไปในจินตนาการของคุณ จินตนาการของคุณมันไม่มีพรมแดน มันไร้ซึ่งขอบเขต อย่าให้ความคิดมาบล็อกจินตนาการของคุณ อย่าให้ตรรกะและเหตุผลมาบล็อกทางโลกจิตวิญญาณของคุณ จงเป็นคนที่ชอบรังสรรค์อะไรอยู่ตลอด เพราะนั้นวันนี้ถ้ามีความขาดแคลนเกิดขึ้นภายในของคุณ ไม่ต้องไปกังวลใจครับ บางครั้งบางทีมีความรู้สึกเกิดขึ้นก็แผ่เมตตาออกไปครับ ขอบคุณมัน ขอบคุณ ขอบคุณมันไปเรื่อยๆ ยืนดูมันแล้วขอบคุณมัน เห็นมันแล้วขอบคุณมัน ง่ายไหมครับ ตระหนักรับรู้ตัวเดียว ครอบคลุมทั้งจักรวาล ทุกสภาวะที่เกิดขึ้นของคุณ เมื่อคุณฝึกไปเรื่อยๆ เหมือนที่ผมบอกกับคุณ คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยสติ คุณจะรู้เลยว่าเนี่ยอารมณ์ของคุณ คุณจะรู้เลยเนี่ยคือความโลภของคุณ คุณจะรู้เลยว่าเนี่ยคือ สมมติว่าคุณมีสภาวะอารมณ์ของความขาดแคลน แต่คุณไม่เคยตระหนักรับรู้อยู่กับตัวเอง ไม่เคยที่จะยืนมองมัน คุณก็จะอยู่ในห้วงของความขาดแคลนนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าผมพูดแบบนี้อย่าเกลียดกันนะครับ ถ้าคุณมีความขาดแคลนในเรื่องของเงิน คุณจะไม่ได้เงิน อยากได้เหลือเกิน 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 คุณจะไม่ได้มัน อย่าเชื่อผมนะครับ ย้อนกลับมา และถ้าขาดแคลนฉันจะทำยังไงดี ก็ยืนดูสิครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป จริงๆมันจะผ่านไปตั้งนานแล้วด้วย แต่คุณไปขวางมันไว้ คุณไปตอกย้ำมัน พอตอกย้ำมันมากๆ มันลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณน่ะ แล้วจิตใต้สำนึกของคุณเข้าใจว่าคุณต้องการแบบนี้ มันเลยสร้างความขาดแคลนให้คุณพบเจออยู่เรื่อยๆ มันเลยสร้างสถานการณ์ให้คุณพบเจออยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนบริบทชีวิตของคุณ เปลี่ยนจากข้างในครับ โคตรจะ powerful อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ให้กับคุณนะครับ เวลาเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย ตัดเรื่องนี้ทิ้งไปเลย มันคือทุกเรื่องของชีวิตนะครับ ตัดเรื่องนี้ทิ้งไปเลยนะ ฉันหวังว่าฉันทำวันนี้และฉันจะสำเร็จพรุ่งนี้ ฉันหวังว่าฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองวันนี้ แล้วพรุ่งนี้ฉันจะเป็นคนที่แบบ เป็นคน 1% อย่าไปคิดอะไรแบบนี้ครับคุณจะไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วคุณจะเป็นทุกข์เพราะมันไม่ได้ดั่งใจคุณถ้าคิดตามระบบตามธรรมชาติแล้วมันไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นครับต้นไม้หนึ่งต้นต้นไม้ที่มันสูงใหญ่หนึ่งต้นมันไม่ได้ใช้ระยะเวลาการเติบโตเพียงหนึ่งคืนมนุษย์ก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นมองอะไรให้มันเป็นธรรมชาติ แล้วคุณจะ enjoy แล้วคุณจะสนุกมีเป้าหมายก็ไปทำเป้าหมายครับมีธุรกิจมีหน้าที่การงานก็ไปทำสิ่งนั้นครับแต่นำในเรื่องของการฝึกการทำสมาธิ ไปปรับใช้ครับ ข้อที่3การสำรวจพฤติกรรมสังเกตและรับรู้พฤติกรรมที่เราทำในชีวิตประจำวันข้อ4จะบอกว่า ไอเดีย มันจะผุดขึ้นมาตอนไหนจริงๆผมเคยทำ EP นี้ไปแล้วแหละในลักษณะอะไรแบบนี้แต่วันนี้ผมจะมาขยายความเพิ่มเติมนะครับอันนี้เข้าโหมดไอเดียนะครับอันนี้เข้าโหมดไอเดียนะสิ่งที่คุณต้องมีนั่นก็คือการปรับปรุงและแก้ไขสำคัญกว่าไอเดียอีกอันเนี้ยสิ่งที่คุณต้องมีนั่นก็คือการปรับปรุงแก้ไขในระหว่างทางคุณต้องมีสิ่งนี้ ถ้าเป็นนักลงมือทำอยู่แล้วคนที่เป็นนักลงมือทำไอเดียมาแล้วทำเขาจะเข้าใจในเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขการเรียนรู้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คุณต้องมีมันต้องมีจริงๆทุกสายอาชีพทุกอย่างมันจำเป็นจะต้องมีในเรื่องของกระบวนการในเรื่องของการแก้ไขปรับปรุงในเรื่องของการเรียนรู้ในระหว่างทางก็ให้คุณตระหนักรับรู้ไว้นะไม่ว่าจะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ให้มี skill นี้ให้มีวิชานี้ติดตัวไว้นั่นก็คือเมื่อลงมือทำไปแล้วกลับมานั่งดูนะครับกลับมานั่งดูแล้วก็กลับมาแก้ไขปรับปรุงรู้สึก enjoy รู้สึกสนุกอยู่กับการปรับปรุงแก้ไขของตัวเองยืดหยุ่นให้กับตัวเองอย่าบังคับให้มันจะต้องเสร็จวันนี้พรุ่งนี้ยืดหยุ่นวันนี้คิดไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับยืดหยุ่นให้กับตัวเองค่อยๆพัฒนามันไปนะครับมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตคุณอ่ะมันคือธุรกิจมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตคุณมันคือสิ่งที่มันจะเดินควบคู่ไปกับคุณตลอดเส้นทางทางเดินการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ของคุณนะครับเพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังว่าจะให้อะไรมันเสร็จภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับคุณลองคิดดูว่าสิ่งที่คุณรักและอยากทำมากๆเสร็จภายใน2วันถ้ามันเสร็จภายใน2วันแล้วเวลาที่เหลือของคุณคุณจะไปทำอะไรครับถ้าในสิ่งที่คุณรักและคุณสนุก enjoy อยู่กับมันอะเสร็จภายใน2วันอะแล้วช่วงระยะเวลาที่เหลือของคุณคืออะไรครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการฝึกตระหนักรับรู้อยู่กับตัวเองดักจับทุกสภาวะอารมณ์ที่เกิดขึ้นตระหนักบ่อยๆฝึกตระหนักบ่อยๆใหม่ๆมันอาจจะยังตระหนักไม่ค่อยได้ยังหลงหลงลืมลืมอยู่บ้างก็พยายามฝึกไปเรื่อยๆครับ ฝึกไปเรื่อยๆครับหว่านเมล็ดพันธุ์ไปเรื่อยๆรอการเจริญเติบโตของมันครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบครับการรีบร้อนเพื่อที่จะได้มาซึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งมันส่วนมากแล้วมันไม่ค่อยดีแล้วครับมันไม่ค่อย work ถ้าคุณใจเย็นๆกับมันได้ดูการเจริญเติบโตพัฒนาปรับปรุงแก้ไขไปในระหว่างทางก็ทำไปมีความสุขมี enjoy อยู่กับความคิดสนุกอยู่กับการลงมือทำนี่คือความสุขนี่คือความสนุกที่แท้จริงครับถ้ายังไม่ใช่คนที่เริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างฟังคลิปนี้จบแล้วไปเริ่มลงมือทำข้อที่4การฝึกสมาธินั่งหรือเดินสมาธิอย่างช้าๆโฟกัสที่การเคลื่อนไหวของร่างกายและลมหายใจคุณเคยปิ๊งแวบไหมครับปิ๊งแวบ ปิ๊งแวบทุกครั้งที่เกิดการปิ๊งแวบขึ้นมาหัวใจของคุณความรู้สึกของคุณมันจะพองโต นั่นแหละครับ นั่นแหละถ้าคุณเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับการธุรกิจต้นไม้ทุกๆครั้งที่มันปิ๊งแวบความรู้สึกของคุณจะพองโตคุณจะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรที่เปิดกว้างสักอย่างอยู่ในนั้นแต่แล้วคุณก็ไม่ได้ใส่ใจมันแล้วก็ปล่อยให้ สภาวะของความปิ๊งแวบตรงนั้นหายไปบางครั้งมันเข้ามาเป็นไอเดียในชิ้นงานอะไรบางอย่างบางครั้งมันก็กระโดดเข้ามาเป็นการแก้ปัญหาอะไรบางอย่างมันมาจากที่ไหนสักที่ที่ไกลมากๆและสภาวะปิ๊งแวบจะเกิดขึ้นบ่อยมากถ้าคุณฝึกสภาวะจิตของตัวเองให้เบาและนิ่งถ้าคุณอยากมีไอเดียอยากได้สิ่งที่มันเจ๋งๆในการแก้ไขปัญหาชีวิตอยากได้ไอเดียอยากฝึกสภาวะจิตของตัวเองให้เบา ยืนอยู่ตรงกลางแล้วคุณจะได้สิ่งพวกนี้เกิดขึ้นบ่อยมากคุณสังเกตเถอะไอ้ปิ๊งแวบของคุณมันมาตอนที่คุณผ่อนคลายมันมาตอนที่คุณกำลังทำอะไรเพลินๆอยู่สักอย่างอาทิเช่นล้างจานล้างรถกวาดบ้านหรือจิบกาแฟมันเกิดขึ้นจากสภาวะที่คุณไม่ได้ไปยึดติดมัน ปิ๊งแวบตรงเนี้ยแต่คุณไม่รู้ไงครับคุณไม่รู้ที่มาที่ไป ของสภาวะปิ๊งแวบตรงนี้สภาวะปิ๊งแวบตรงนี้เกิดขึ้นจากการที่คุณฝึกทำสมาธินั่นก็คือสภาวะของความผ่อนคลายนั่นเองเมื่อคุณสร้างสภาวะของความผ่อนคลายให้กับตัวเองได้แล้วฝึกที่จะยืนดูความรู้สึกนึกคิดของตัวเองได้ปิ๊งแวบจะเกิดขึ้นกับคุณบ่อยมากครับมันจะเกิดขึ้นบ่อยมากๆถ้าคุณมองหาวิธีการขายวิธีการขายก็จะงอกขึ้นมาให้อยู่ข้างๆในบริเวณตรงนั้นแหละคีย์สำคัญของมันคือการฝึกตระหนักรับรู้อยู่กับสภาวะของอารมณ์ของตัวเองอะเมื่อมีความกังวลเกิดขึ้นใช่ไหมครับสภาวะปิ๊งแวบจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าสภาวะของความกังวลมาปิดกั้นคือมันเป็นสภาวะที่หนักเมื่อคุณกังวลคุณจะรู้สึกหนักเมื่อคุณเป็นทุกข์คุณจะรู้สึกหนักปิ๊งแวบจะไม่เกิดขึ้นกับคุณครับปิ๊งแวบ ปิ๊งแวบเข้าใจเนาะปิ๊งแวบนั่นแหละเพราะฉะนั้นสมาธิที่ผมให้กับคุณไปการฝึกตระหนักรับรู้อยู่กับตัวเองที่ผมให้กับคุณไป มันจะช่วย สลายสภาวะตรงนี้แล้ว ก็จะเข้าไปอยู่สภาวะที่มัน เบาอะ สภาวะของจิตที่มันเบาอะเมื่อสภาวะตรงนี้ถูกพังทลายลงไปปิ๊งแวบก็จะเกิดขึ้นกับคุณบ่อยมากการแก้ปัญหาในชีวิตทางออกโคมันพร้อมที่จะ support คุณตลอดเวลาขอแค่คุณฝึกตระหนักรับรู้นะครับคุณนึกถึงไอเดียในการขายต้นไม้ของคุณเอ๊ะฉันจะขายยังไงให้คนมันก็จะผุดขึ้นให้กับคุณแต่มันจะต้องมาจากสภาวะจิตที่เบาก่อนฝึกตระหนักนะครับ ฝึกตระหนักมันไม่ใช่แค่นี้อย่างเดียวนะมันคือ ผมไม่สามารถที่จะอธิบายความมหัศจรรย์ของมันได้หมดอย่าเชื่อผมนะครับสำคัญคืออย่าเชื่อแต่ให้คุณไปฝึกทดลองปฏิบัติแล้วเท่านั้นลองเปลี่ยนวิธีดูครับถ้าไอสิ่งที่มันเคยทำมาแบบเดิมมันลุ่มลุ่มดอนดอน มัน มันไม่ได้เป็นที่ประจักษ์ไปซะทุกอย่าง ก็เปลี่ยนดูบ้างก็ได้ครับ วางอะไรที่ไม่ใช่ลงดูบ้างก็ได้ครับ สัมภาระในเป้ของคุณในกระเป๋าของคุณอะทิ้งมันไปบ้างก็ได้ครับ อะไรที่มันไม่จำเป็น อย่าไปถือมันไว้ซะหมด วางมันลงไปบ้างครับ อะไรไม่จำเป็นก็ เคลียร์ทิ้งไปบ้างครับ เสียงเล็กๆที่มันอยู่ข้างในของคุณอะมันบอกกับคุณตลอดว่าให้คุณทำสิ่งนั้นสิ ให้คุณสัญญาณมาตลอด แต่คุณก็เลือกที่จะเพิกเฉย เพราะว่าสภาวะของความขาดแคลนมันมีเยอะกว่า อย่าออกไปเลย อย่าออกไปเลย มันลำบากอยู่ใน มุมเดิมๆนี่แหละ เสียงข้างในมันโต้แย้ง โอ้ยอย่าทำเลยใช้เวลานาน ไอ้โอ้ยอย่าทำเลยใช้เวลานานเนี่ย คุณลองนึกภาพแบบนี้นะครับ อันนี้เรา อาจจะไหลไปนอกเรื่องนิดนึง คุณลองนึกภาพแบบนี้นะครับว่าในขณะที่คุณบอกว่ามันใช้เวลานานในการลงมือทำสมมติว่ามันใช้เวลา1ปีในการทำ นะครับ มันใช้เวลา1ปีในการทำหรือสร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณบอกว่ามันใช้เวลานาน ผมถามคุณ1คำว่าใน1ปีจากวันนี้ไปหา1ปี คุณคิดว่าคุณจะเดินทางไปหามันไหมครับ คุณก็แค่สร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างควบคู่ไปในระหว่างทาง ก็เรียนรู้ปรับปรุงแก้ไขมันไปสิ enjoy การตระหนักรับรู้ที่ผมให้กับคุณไปเอาไปใช้ในระหว่างทาง เมื่อมีความกังวลเกิดขึ้นก็ตระหนักรับรู้ ก็โฟกัสไปที่เป้าหมาย แล้วก็สร้างสิ่งนี้ไปเรื่อยๆ อย่าไปคาดเค้นว่ามันจะต้องแบบ มันคือความรู้สึกของคุณคุณทุกข์มันคือความรู้สึกของคุณ คุณกังวลมันคือความรู้สึกของคุณ แต่ถ้าคุณบริหารมันได้อะผมพูดบ่อยมากเลย เจ็บคอมากเลย คุณเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดไหมครับ การตระหนักรับรู้ ข้อที่ 5 การรับรู้ตัวตนยอมรับและเข้าใจเกี่ยวกับตัวตนของเรา เช่นความคิดอารมณ์ความรู้สึกนั่นแหละครับ มันก็คือสิ่งที่ผมอธิบายให้คุณฟังมา พูดอีกก็จะย้ำอีก ผมจะย้ำจนกว่ามันจะลงไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ เมื่อคุณรับรู้เท่าทันถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ฟังดีๆนะครับ สภาวะพวกนั้นจะทำอะไรคุณไม่ได้ แต่มันเกิดจากการที่คุณนั้นตระหนักรับรู้ก่อน งงไหมครับผมถึงบอกให้คุณนั้นตระหนักให้ได้บ่อยๆ รู้ไอ้ตัวรู้เนี่ย ไอ้ตัวรู้รู้และเห็นสภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณต้องมีสิ่งนี้ คุณต้องรับรู้ว่ามันกำลังเกิดขึ้นนะ เหมือนคุณรู้อะไรดีอะผมจะอธิบายสิ่งนี้ยังไงดี เหมือนคุณรู้ว่าน้ำในกากำลังเดือดอะคุณรู้ คุณจะไม่เอานิ้วไปจิ้มในน้ำนั้นนะนึกภาพออกไหมครับ การที่คุณเอานิ้วไปจิ้มในน้ำในกาที่มันกำลังเดือดอยู่คือคุณไม่ได้ตระหนักรับรู้ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้ำในกานั้นกำลังเดือด แต่การตระหนักรับรู้มันคือรู้ว่าน้ำในกากำลังเดือดแล้วอย่าเอานิ้วไปจิ้ม เมื่อเกิดความกังวลอย่าแวะเข้าไปหามัน รู้ว่ามันเกิดขึ้น แค่รู้พอ ในส่วนของข้อนี้ผมจะอธิบายสั้นๆนะครับ แค่รู้พอ คุณทำให้ได้นะครับ ฝึกปฏิบัติให้ได้ ฝึกไปเรื่อยๆครับ ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะต่อยอดของคุณได้ด้วยตัวเอง เอาไปปรับใช้กับการลงทุน เอาไปปรับใช้กับการ เอาไปปรับใช้ให้มันเหมาะกับตัวคุณครับ ส่วนสุดท้ายเขาบอกไว้ว่าการฝึกฝนทั้งหมดเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความตระหนักรับรู้และความเข้าใจต่อสภาพจิตใจของเราเองได้มากขึ้น ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมที่สำคัญสำหรับการพัฒนาและเติบโตในทางที่ดีของชีวิต สรุปสั้นๆง่ายๆนะครับ เมื่อสภาวะจิตของคุณเบา เขาเรียกอะไร ความโลดแล่นทางความคิดของคุณมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณคิดอะไรไม่ออก เพราะว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังมาบังคุณไว้ เวลารังสรรค์ชิ้นงาน เวลามีไอเดีย หรือเวลากำลังคิดหรือกำลังรังสรรค์อะไรอยู่ภายในของตัวเอง อย่าเอาเรื่องของเงินเข้าไปใส่ อย่าคิดชิ้นงานหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างพัฒนาตนเองด้วยความขาดแคลน อย่าทำมันด้วยความขาดแคลน คุณจะไม่ได้สิ่งนั้นมา เข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายนะครับ เข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังอธิบายให้คุณฟังนะครับ ฟังมันซ้ำๆหลายๆรอบนะ แล้วเนื้อหาของผมไม่มีวันเก่า ไม่มีวันเก่า ผ่านไปอีก10ปีคุณก็สามารถมาฟังได้ ถ้าคุณฟังคลิปของผมแล้วคุณเกิดการเปลี่ยนแปลง คุณฟังคลิปของผมแล้วมันเกิด มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มัน manifest มันประจักษ์ให้กับคุณ จงแบ่งปันสิ่งนี้ออกไปนะครับ จงแชร์สิ่งนี้ออกไป จงเปิดให้คนที่คุณรักฟัง จงเปิดให้ ลูกของคุณได้ฟัง ผมขอเสริมตรงนี้อีกนิดนึง คุณอยากให้ลูกของคุณเป็นคนที่มีประสิทธิภาพไหมครับ มันคือการปลูกฝังตั้งแต่เริ่มต้น มันมาจากพ่อจากแม่ คุณนึกภาพออกไหมครับ ถ้าวันนี้พ่อแม่มีความคิดที่ไม่ดี เป็นความคิดที่มันแบบ ป่วยๆ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะสอนลูก เอาข้อมูลดีๆไปสอนลูกได้ คุณนึกภาพออกไหม ถ้าคุณอยากให้ลูกของคุณมีประสิทธิภาพ จงปลูกฝังสิ่งดีๆ ให้กับเขาตั้งแต่วันนี้ หว่านเมล็ดพันธุ์ที่ดีให้กับเขาตั้งแต่วันนี้ แล้วลูกของคุณจะเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ มันคือการโปรแกรม มันเหมือนกับเราอยู่ในสังคมแบบไหน เราก็จะเป็นคนแบบนั้นอะโมเมนต์แบบนั้นอะอย่างที่ผมบอกคุณครับ จงแชร์สิ่งนี้ออกไป จงแบ่งปันสิ่งนี้ออกไป ก็ในส่วนสุดท้ายนี้สิ่งที่ผมอยากฝากไว้กับคุณก็คือ จงเฝ้าดูจิตของตัวเองบ่อยๆนะครับ แล้วคุณจะพบกับความสงบ ผมชื่อออนนะครับ ยินดีที่ได้รู้จัก สวัสดีครับ